สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ วันนี้อาจจะแปลกตาไปหน่อยเพราะว่ามีรถมา 2 คันเลย ปกติจะมีคลิปละ 1 คันแค่นั้น พอดีว่าแบงค์จะปล่อยรถ รุ่นเดียวกันแล้วก็สีเดียวกัน 2 คันนะครับ แบงค์เลยเอามารีวิวให้ดูว่า ลูกค้าแต่ละคันเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะครับ ในสิ่งที่แบงค์แถมให้กับลูกค้า คันด้านซ้ายจะเป็นของพี่กิฟต์นะครับ ลูกค้าจากกรุงเทพเหมือนกัน คันด้านขวาเป็นของพี่เล็ก ลูกค้าจากกรุงเทพเหมือนกันครับ บริการในการส่งรถเนี่ยเราขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คันนี้นะครับจะเป็น HR-V รุ่นเกรด RS นะครับ หรือว่าตัวท็อปสุดนั่นเอง ราคาจำหน่ายที่ยังไม่รวมค่าสีจะอยู่ที่ 1,179,000 รวมค่าสีขาวมุกเพิ่มไปอีก 1 บาทจะเป็น 10,000 บาทนะครับ จะเป็น 1,189,000 สองคันนี้นะครับ จะต่างกันในเรื่องของการติดฟิล์มแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย แบงค์จัดเต็มให้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่า อุปกรณ์ที่มากับตัวรถ ออปชันที่ลูกค้าได้จากตัวรถอยู่แล้วมีอะไรบ้างนะครับ ดูง่ายๆนะครับคันด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของรุ่น RS กระจังหน้าจะเป็นแบบสปอร์ตลายแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ RS ตรงนี้ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED นะครับ ไฟส่องสว่างกลางวันหรือไฟ Daylight นะครับ ไฟต่ำไฟสูง รวมถึงไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED แต่ถ้ารุ่น RS จะพิเศษก็คือไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ Sequential ก็คือวิ่งออกด้านข้างแบบนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ด้านล่างนะครับ รุ่น RS นะครับเขาจะมีชุดแต่งพิเศษที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วก็คือ ชุดชายกันชนด้านล่างแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบสีดำเงานะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลย ยาวไปจนถึงมุมสุดด้านนู้นเลยนะครับ แล้วก็ จะตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้ บ่งบอกในเรื่องของความสปอร์ตของตัว RS นะครับ แล้วก็รุ่น RS นะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ เป็นลายปัดเงาดำแบบนี้รมดำแบบนี้เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ตกแต่งที่แบงค์แถมให้ลูกค้านะครับนี่เลย ชุดตกแต่งข้างประตูจะเป็นของแท้นะครับของ Honda ก็คือจะมีโลโก้คำว่า Modulo อยู่ตรงนี้ให้ลูกค้าสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ คิ้วกันสาดเราติดเป็นของแท้ให้กับลูกค้านะครับ ก็คือเหมือนที่แบงค์บอกทุกคลิปเลย จะไม่มีชื่อรุ่นชื่อยี่ห้ออยู่ตรงกันสาดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหมุดแบบนี้ คันของพี่กิฟก็คือคันทางด้านซ้ายมือคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกฟิล์มค่อนข้างเป็นความมีความเป็นส่วนตัวเลยก็คือ 80%รอบคัน เกรดของฟิล์มแบงค์เป็นเซรามิกของ 3M นะครับ เกรดของ CM Plus นะครับ 80%รอบคันรวมถึงตัวหลังคาด้วยก็คือซันรูฟ นะครับ กันร้อนได้อย่างดี ส่วนของคันพี่เล็กนะครับ 3 บานหลังก็คือด้านหลังคนหลังเนี่ย3บานจนถึงด้านข้างตรงนู้นนะครับ 80% ตัวหลังคาก็เป็น 80% เหมือนกันครับ แต่ตัว 3 บานหน้า จะเป็น 60% นะครับ เกรดเดียวกันครับ ฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM+ เหมือนกัน เป็นเกรดที่ดีที่สุดของตอนนี้ที่โชว์รูมแบงค์มีให้นะครับ ติดชุดแต่งกันชนด้านข้างให้เหมือนกันด้วยนะครับ เป็นของแท้เหมือนกัน ทั้ง2คันแบงค์ติดตั้งในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ให้ 2 จุดนะครับ พร้อมทำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ชุดกันชนด้านหลังนะครับ ของรุ่น RS ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาพร้อมกับเส้นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้คำว่า RS พร้อมกับสัญลักษณ์ eHev ให้ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของรุ่น RS จะเป็นแบบรมดำนะครับ หรือว่า Smoke นั่นเอง ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ในเรื่องของตัวไฟเบรก ไฟหรี่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟถอยหลัง แต่ว่าไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับสำหรับรุ่น RS ตัวบังโคลนด้านหลังด้านหน้านะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น E กับ EL จะเป็นสีดำด้าน ถ้าเป็นรุ่น RS จะเป็นดำเงาแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็มีในเรื่องของตัว Honda Lane Watch มาให้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วก็คันนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Key นะครับ ก็คือว่าเวลาลูกค้าจะ ปลดล็อกรถก็คือเอามือสอดที่ ด้ามจับตรงนี้ได้เลย เวลาล็อกรถก็จะมีขีด3ขีดตรงนี้ แตะแล้วเดี๋ยวรถเขาก็จะล็อกให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าล็อกรถต้องการเช็คว่ารถล็อกแล้วหรือยัง มาดึงประตูด้านหลังนะครับ พอถ้าเกิดไปดึงประตูด้านหน้าก็จะเป็นการปลดล็อกให้เหมือนเดิม แต่แบงค์พามาดูด้านในนะครับ ทั้ง2คันนี้นะครับแบงค์ติดเป็นพิเศษให้เลยก็คือคิ้วบันไดแบบ LED ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันสว่างอาจจะมองไม่ค่อยชัด เป็นของแท้จาก Honda เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟในตัวไฟส่องสว่างเท้า อันนี้จะเป็นไฟสีขาว มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับภายในของรุ่น HR-V RS นะครับ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็จะมีก้านไฟตัดหมอกให้ตรงนี้เรียบร้อยเลย อันนี้จะเป็นปุ่มกด start นะครับ มาตรวัดหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถแล้วก็ถ้าเกิดมันเงียบ มันอาจจะเป็นในเรื่องของตัวระบบไฮบริดนะครับ สังเกตง่ายๆจะมีคำว่า ready ตรงนี้ ขึ้นมาแสดงว่าเครื่องยนต์ติดแล้วสามารถขับออกได้เลยนะครับ ปุ่มควบคุมด้านซ้ายนะครับ จะเกี่ยวกับด้านจอด้านนี้ แล้วก็รวมถึงตัววิทยุด้านฝั่งซ้ายมือนี้ด้วยนะครับ เวลาลูกค้าต้องการจะตั้งค่าก็คือกดมาที่รูปตัวเป็นบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกแบบนี้ได้เลยว่าลูกค้าต้องการตั้งค่าแบบไหน นะครับ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเลยนะครับ มันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอทั้งหมดเลย แล้วก็ลูกค้าต้องการให้ตรงเนี้ยขึ้นโชว์แบบไหนก็ถ้าสมมติก็ตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว รูปภาพในการ recharge แบต เข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นอัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งไปประมาณกี่กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวบอกเลขกิโลว่าณตอนนี้เราขับรถไปกี่กิโลแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะบอกอัตราความเร็วว่าเราขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ Safety Support นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถตั้งเปิดหรือปิดในตัวของระบบ Honda Sensing บางระบบได้ อย่างเช่นเตือนออกนอกเลนเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะครับ ตั้งจากตรงนี้ได้เลย ส่วนทางด้านฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นการตั้งในเรื่องของตัว Cruise Control หรือว่าการล็อกความเร็วนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นกดเข้าไปนะครับ เพื่อตั้งล็อกความเร็วเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งระยะห่างของว่าเราอยากให้เราห่างจากรถคันหน้าเนี่ยครับ ได้ทั้งหมด 4 ระดับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นปุ่ม cancel ในการแบบยกเลิกระบบตัว Cruise Control ตัวนี้นะครับ หน้าจอกลางนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังแบบนี้เลยนะครับ ปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ถนัดแบบไหนก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็รุ่น RS จะมีตัว Wireless Charge ให้กับลูกค้านะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Brake Hold อันนี้จะเป็นตัวหน่วงนะครับ เวลาเราลงจากทางลาดชันก็จะตั้งค่าให้หน่วง การปรับโหมดขับขี่เนี่ยเราจะตั้งได้ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ ก็จะมีเวลาลูกค้าเลือกด้านล่างนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Econ Mode Normal Mode แล้วก็ตัว Sport Mode สำหรับลูกค้าชอบความเร็วนะครับ อันนี้แบงค์ตั้งแบบ Econ ไว้ให้ก่อน แผงประตูด้านข้างนะครับ จะเดินด้วยสีเงินแบบนี้นะครับ ที่จับประตู แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำแบบ Piano Black ดำเงานะครับ มีช่องเก็บแก้วน้ำให้ 2 ช่อง อันนี้จะเป็นแผงแอร์ด้านหน้า แอร์จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวา อันนี้จะเป็นในเรื่องของแรงลมนะครับ ปรับเป่าแอร์เป่าด้านบน ด้านบนด้านล่าง ด้านล่างอย่างเดียว ด้านล่างลมเย็น ด้านบนลมอุ่นนะครับ หรือเวลาถ้าลูกค้าไปจอดรถที่ร้อนๆ กด max cool ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะไม่เย็น อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลัง เวลาลูกค้าขับรถไปแล้ว ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ มีกลิ่นท่อหรือกลิ่นจากท่อควันไอเสียด้านนอกเข้ามา สังเกตที่ตัวนี้ก่อนเลย อันนี้ให้เปิดให้ไฟติดสีส้มแบบนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นการหมุนเวียนอากาศแค่ภายในรถเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าไฟสีส้มไม่ติด แสดงว่าเราจะมีการดูดอากาศจากด้านนอกเข้ามานะครับ คันนี้แบงค์ติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้เป็นของแท้จากโมดูโลนะครับ รุ่น RS จะเป็นกระจกหลังแบบตัดแสงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟแผ่นส่องแผนที่ด้านหน้า ไฟอ่านหนังสือเนี่ยจะเป็นแบบ LED สีขาว อันนี้เป็นหลังคานะครับ panoramic จะมีแผ่นดึงให้ปิดให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ารุ่น RS นะครับ จะเป็นไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบสัมผัส สวยมากนะครับ ส่วนแผงด้านข้างประตูนะครับ ตรงที่เท้าแขนเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch นะครับ ก็คือนิ่มๆ มันจะไม่แข็ง แผงควบคุมนะครับ กระจกคู่หน้าบานหน้าจะเป็นขึ้นลงแบบออโต้ได้เลยนะครับ กดขึ้นลงครั้งเดียว อันนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับ อันนี้จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับการตั้งกระจกด้านข้าง อันนี้จะเป็นการตัวกดพับกระจกไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้พับกระจกไฟฟ้าได้อย่าเผลอเอามือไปดันนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ถ้าลูกค้าอยู่ในรถ แล้วอยากเปิดท้ายรถให้กับแฟนหรือว่าเพื่อนที่ถือของมา สามารถกดปุ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเสียง เพราะว่าเนื่องจากรถไฮบริดนะครับ เสียงมันจะเงียบมาก เปิดตัวนี้ไว้นะครับ มันจะมีเสียงจี๊ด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 จะเป็นเสียงเตือนเบาๆให้คนภายนอกครับ สังเกตว่าเอ๊ะมีเสียงรถมาด้านหลังตัวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าปิดมันก็จะเงียบไปเลย อันนี้จะเป็นระบบการควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ จะเป็นเขาจะดูแลให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้ากดปิดอ่ะ มันจะขึ้นคำว่า off อยู่ที่หน้าปัดด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มรับไปตัวในเรื่องของตัว Honda Sensing Mode Safety Support นั่นเอง ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านบน เปิดฝากระโปรงรถจะอยู่ด้านล่างนะครับ เบาะของรุ่น RS นะครับ จะเป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า ปรับด้านหลังพนักพิงหลังนะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าขึ้นลงเบาะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาพาโนรามิกนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถแกะออกได้ มันจะมีซองให้กับลูกค้ารุ่น RS ทุกคันนะครับ อยู่ด้านหลัง เวลาลูกค้าต้องการแบบว่ามองฟ้าหรืออะไรแบบนี้ครับ ก็แกะออกมาแล้วก็เปิดตัวที่เป็นม่านบังแดดตรงนั้นออกนะครับ เบาะหลังลูกค้าสามารถพับได้ 60-40 จะปรับนอนก็ได้หรือว่าปรับยกสูงก็ได้ ตรงนี้มีแอร์ตอนหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่น RS ตรงนี้จะเป็นตัวช่องระบายเกี่ยวกับอากาศหมุนเวียนของตัวแบตเตอรี่ อย่าเอาอะไรไปปิดหรือเอาอะไรไปบังตรงนี้นะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ใช้เท้าเตะก็ได้ kick sensor แล้วก็จะเปิดให้อัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้ เวลาลูกค้าจะใช้งานก็คือเขาจะปิดให้เองกดให้ขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็วางของเสร็จเรียบร้อย พอเดินออกห่างจากตัวรถเขาก็จะปิดให้เอง แบบนี้ สองคันนี้นะครับ อย่างที่แบงค์แจ้งลูกค้าไปเบื้องต้นคลิปว่า ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มแค่นั้นเองอ๋อเพิ่มเติมนะครับ ด้านหลังแบงค์ติดเป็นปลอกท่อไอเสีย มันจะเพิ่มมิติทำให้รถดูหรูแล้วก็สวยขึ้นนะครับ ทั้งสองคันนี้ชุดตกแต่งเหมือนกันนะครับ ซื้อกับแบงค์รับรองว่าได้อุปกรณ์ตกแต่งแท้ 80-90% แน่นอน เพราะว่าเราเน้นเป็นของแท้ให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของ Honda HR-V ค่อนข้างดีมากๆ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบทักมาสอบถามนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นตามที่แจ้งมานะตอนนี้ขยายเวลามาให้จาก ปีใหม่เพิ่มมาอีก1เดือนก็คือสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้เท่านั้น และรับรถไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าก็คือเดือนหน้าจะมี 29 วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือรับรถได้ไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของส่วนลดลูกค้าหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของแถมแบงค์จัดเต็มให้ทุกคันแน่นอนไม่ต้องกังวลว่าจะไม่คุ้มนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่แบบลูกค้าสองท่านนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนแบงค์มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์ให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้าน นะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำสัญญา ลูกค้าเราจะมีไฟแนนซ์เนี่ยในแต่ละพื้นที่บริการให้ลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยว่าอยากเซ็นที่ไหนในห้างที่บ้านหรือที่ทำงานนัดเขาได้เลยเดี๋ยวแบงค์จะประสานงานให้จากตรงนั้นนะครับตอนนี้รถ HR-V ของเรามีรถทุกรุ่นและแทบทุกสีแต่รถจะมาไวและไปไวมากนะครับลูกค้าถ้าสนใจรีบจองทำสัญญาและรับรถนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่ทันลูกค้าท่านอื่นนะครับวันนี้ ครบแล้วแบงค์อธิบายครบหมดแล้วว่าแบงค์แถมอะไรให้บ้างลูกค้าสนใจเดี๋ยวแบงค์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ